บางคนเพื่อนผมล้อแบบว่าผมเป็นลูกครึ่งอะผมพูดฝรั่งไม่ได้ครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยครับภาษาไทยผมก็อ่อนเหมือนกันอังกฤษก็อ่อนครับ ผมไม่ได้พูดตั้งแต่เด็กเลยครับ หรือผมแบบโตมาแบบในสังคมที่เป็นคนไทยด้วยครับแล้วผมไม่เคยเจอหน้าพ่อแม่ครับ อยากเจอพ่อสักครั้งครับผมอยากรู้จักเขาแบบผมเกิดผมไม่ได้เจอหน้าเขาเลย ชื่อผมก็ไม่รู้จักผมอยากรู้จักเขาครับ สวัสดีครับผมนายสมเกียรติสู้ศึกครับชื่อจอร์จ พรัญชัยครับผมโตที่นครศรีธรรมราชโตอำเภอเมืองครับ อยู่กับพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมเลยครับผมก็ไม่รู้เรื่องเลยครับภาษาไทยผมก็อ่อนเหมือนกันอังกฤษก็อ่อนครับ แบบผมไม่รู้เรื่องเลยท่องได้แต่ เอ บี ซี บางคนเพื่อนผมล้อแบบว่าผมเป็นลูกครึ่งอะผมพูดฝรั่งไม่ได้ครับผมก็แบบเออผมก็น้อยใจครับทำไมผมพูดไม่ได้แต่พอโตไม่คิดอะไรมากแล้วครับตอนนี้ มันธรรมดาแล้ว โตมาในสิ่งแวดล้อมที่เป็นคนไทยครับพูดได้ใต้ครับแบบว่าเพิ่งมาหัดตอนมาอยู่ค่ายมวยพรัญชัยครับ พี่ผมเคยทำค่ายมวยครับพ่อผมพาไปซ้อมเล่นๆครับพอซ้อมเล่นผมก็อยากต่อยจริงครับต่อยแถวภูธรครับตอนป สี่ครับ <laughs> แพ้ไฟแรกผมแพ้ผมก็ว่ามันสนุกครับมันได้เพื่อนแล้วก็ได้เงินด้วยก่อนที่มาอยู่ค่ายครับผมก็ต่อยตามบ้านนอกครับซ้อมบ้างครับแต่ซ้อมน้อยครับส่วนมากเน้นต่อยครับ ตอนนั้นผมเรียนอยู่ม หนึ่งครับสทดาวรุ่งน่าจะเห็นผมต่อยครับไม่บอกนายหัวครับแล้วก็นายหัวให้สทดาวรุ่งมามาเอาผมที่บ้านครับมาบอกพ่อแม่ผมว่าเออจะไปอยู่ค่ายพรัญชัยไหมผมก็บอกไปครับแม่ผมก็อยากให้ผมมาอยู่ค่ายพรัญชัยอยู่แล้วผมก็ดีใจครับผมมันก็เป็นความฝันของผมเหมือนกันครับรู้จักแล้วผมก็ดูมาตลอดครับผมอยากไปมาก ชอบพี่เขี้ยวครับ เป็นมวยสไตล์เดียวกันครับ มันก็ต้องขยันมากขึ้นครับมันไม่เหมือนค่ายข้างนอกครับมันต้องมีวินัยมันต้องตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิมถ้าไม่ไม่มีวินัยมันอยู่ไม่ได้ครับมันต้องซ้อมครับต้องซ้อมให้ร่างกายมันฟิตครับ แกสอนแกเทรนเชิงแกแก้เกมมาดีครับโอเล่ครับสอนเชิงดีครับสอนมวยดีครับดูครับผมดูเก่งมากเลยครับแกถ่ายทอดหมดเลยครับวิชาของแกก็ผมมีวินัยมากขึ้นกว่าเดิมครับ รู้ตรงต่อเวลาด้วยครับ เป็นคนจิตใจแบบ กว้างขวางครับมีมีแต่ให้ครับเงินอะไรแกไม่หักสักบาทเลยครับแกให้หมดเต็มหมดเลยครับก็เขาบอกว่าเออเขาจะทำให้ผมให้ดังอะไรแบบนี้ครับดีใจครับภูมิใจครับ ผมเจอนายเอสผมไปซ้อมตอนนั้นผมอยู่ค่ายพรัญชัยครับแล้วก็ผมไปซ้อมอยู่ แล้วก็นายเอสมาหานายหัวครับแล้วก็นายเอสบอก นายเอสอยากได้ผมมาใช้สีเสื้อคาราบาวแล้วก็นายหัวบอกเอาไปเลยนายหัวให้ครับ ผมก็ดีใจมากเลยครับ ผมไม่นึกเลยว่าเขาจะแบบมาถอดมงคลผมมาผมก็ดีใจมากครับที่เขามาได้มาถอดมงคลได้ถ่ายรูปกับเขาแต่เขาก็เป็นตำนานนะตำนานเพลงเพื่อชีวิตครับฟังครับผมก็พ่อแม่ผมก็ฟังครับ เปิดปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กไม่บ่อยครับส่วนมากแกจะโทรมาให้กำลังใจแกจะโทรมาบอกนายหัวครับแล้วก็นายหัวบอกแกไม่ค่อยว่างครับแกบอกเออตั้งใจซ้อมเดี๋ยวเวลาป่าว่างเนี่ยป่ามาถอดสายมงคลแกไปแสดงคอนเสิร์ตที่ภาคใต้ นายหัวก็เคยพาผมไปครับถามครับว่าต่อยวันไหนตั้งให้ตั้งใจนะครับก็ให้ตังค่าขนมด้วยมันยิ่งนะผมแบบขยันกว่าเดิมมีแรงกระตุ้น มีแรงผลักดันครับ ตอนแรกอยู่ค่ายนายหัวก็ต่อยภูธรอยู่ครับผมยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมก็เลยต่อยภูธรไปก่อนแล้วก็พอต่อยไปเรื่อยๆนายหัวก็เสนอให้ต่อยหลังคู่เอกเวทีลุมพินีครับต่อยมาเรื่อยๆจนได้ต่อยช่องเจ็ดครับครั้งแรกเมื่อโควิดรอบก่อนครับเจอลูกช้างเพชรสมนึกครับคนหนึ่งครับเอ้ยผมดูมวยช่องเจ็ดผมก็ไม่นึกว่าผมจะได้ขึ้นต่อยให้พ่อแม่ผมดูครับดีใจครับผมภูมิใจมากครับจะมาถึงจุดนี้ครับ มันก็ต้องสู้ครับขึ้นไปแล้วถ้าแพ้ผมก็ทำเต็มที่แล้วผมก็แบบเก็บมาเป็นแรงผลักดันนะครับผมก็ตั้งใจซ้อมครับมวยเข่าผมว่าวงในอ่ะผมสู้ได้ครับถ้าผมถ้าผมแพ้เขาผมก็น่าจะแพ้ความเก่าของพี่เขาครับพี่เขาผ่านมวยกระดูกมาเยอะแข็งมากเลยครับ <laughs> สูงกว่าผมด้วยก็นายหัวบอกให้ฟันศอกเลยครับผมก็ฟันทีเดียวเลยพี่แพ้ แล้วผมไม่เคยเจอหน้าพ่อแม่ครับ อยู่กับพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมเลยครับ ก็เคยถามว่าแม่แต่แม่ไปอยู่เกาะสมุยแล้ว แม่มีแฟนใหม่ครับ แม่เคยเจอครับแต่พ่อไม่เคยเห็นหน้าเลยไม่ครับผมไม่ได้คิดอะไรมากครับเขาเกิดเรามาแล้วก็ดีแล้วครับ อยากเจอพ่อสักครั้งครับแต่ครั้งผมอยากรู้จักเขาแบบผมเกิดผมไม่ได้เจอหน้าเขาเลย ชื่อผมก็ไม่รู้จักผมอยากรู้จักเขาครับ มันก็หวังอยู่ครับแต่ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรครับ ได้ต่อยช่องเจ็ดผมได้ต่อยเหลือผมอยากได้เข็มขัดครับจุดมุ่งหมาย ครับอยากเป็นแชมป์เวทีมวยมาตรฐานครับ ผมก็อยากไปอยากไปสอนมวยฝรั่งครับเวลาโต เป็นเป็นความฝัน <laughs> แต่ความฝันผมอยากเป็นนายสิบมากกว่า ฝาก เอฟ ซี ชาวพลันชัยครับช่วยติดตามผมด้วยครับแล้วก็ช่วยติดตามแฟนแฟนคลับช่วยติดตามค่ายมวยพลันชัยผมด้วยผมพวกผมจะทำหน้าที่ออกมาให้ดีที่สุดครับ